เพื่อให้ภิกษุในพุทธศาสนามีคนเลื่อมใสศรัทธามากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์ขอให้บัญญัติให้เหล่าภิกษุถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้ภิกษุอยู่ในป่าห้ามจำพรรษาในเมืองหรือในหมู่บ้าน ข้อที่สอง ให้บิณฑบาตอย่างเดียวห้ามรับกิจนิมนต์ ข้อที่สาม ให้นุ่งห่มผ้าบังสกุล ห้ามรับผ้าที่คนมาถวาย ข้อที่สี่ ให้อาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้ ห้ามอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง ข้อที่ห้า ห้ามฉันเนื้อสัตว์ทุกชนิด ถ้าใครไม่ทำตามนี้จะต้องถูกลงโทษพระพุทธองค์จะเห็นควรอย่างไร
เทวทัต เราไม่อนุญาต ไม่ใช่พระธรรมวินัยนี้หย่อนยาน แต่สิ่งที่เธอขอจะเป็นการไม่สะดวกต่อการดำรงชีพของภิกษุทั้งหลาย ขอให้ปฏิบัติไปตามกำลังศรัทธาเถิด ส่วนข้อที่ห้ามฉันเนื้อสัตว์นั้น เราอนุญาตให้ฉันเนื้อที่บริสุทธิ์ในสามกรณี คือไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน และไม่สงสัยว่าฆ่ามาเพื่อตน
ภิกษุทั้งหลาย พวกท่านคิดว่าใครจะประเสริฐกว่ากัน ข้อปฏิบัติของเราเคร่งครัดกว่า ผู้ใดเห็นด้วยกับเราก็จงไปอยู่กับเราเถิด
เทวทัต อย่าทำอย่างนั้นเลย การทำสังฆเภทแบ่งแยกเหล่าภิกษุสงฆ์เป็นบาปกรรมหนักมากนัก
ค่ะ
ดูก่อนมหาบพิตร ไม่ว่าการไหนๆเวรในโลกนี้ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวร ผู้สมาคมกับคนพาล ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง ผู้มีสติ ย่อมได้รับความสุขมีความเจริญทุกเมื่อ ถ้าพระราชาเป็นผู้ทรงธรรม ราษฎรทั้งปวงก็เป็นสุข ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือขนา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพี จนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้น ย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย พระบิดาอย่าทรงปริวิตกไปเลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าสตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาแล้ว จะบรรลุพระอรหันต์ได้หรือไม่พระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ สตรีถ้าได้บวชในพระพุทธศาสนา ก็สามารถบรรลุพระอรหันต์เหมือนบุรุษเพศทุกประการ
ถ้าเช่นนั้น ขอได้ทรงเมตตาโปรดประทานบรรพชาแก่พระนานามหาประชาบดี ผู้เคยบำรุงเลี้ยงดูพระพุทธองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
อานนท์ ถ้าประชาบดีรับประพฤติในครุธรรมแปดประการได้ เราจะอนุญาต
ครุธรรมแปดประการคือ หนึ่ง ภิกษุณีแม้บวชได้ร้อยพรรษาก็ต้องเคารพพระภิกษุแม้บวชในวันนั้น สอง ภิกษุณีจะอยู่จำพรรษาในวัดที่ไม่มีพระภิกษุไม่ได้
หม่อมฉัน ได้ถือปฏิบัติเคร่งครัดในครุธรรมแปดประการผ่านมาสองพรรษา ขอพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เราอนุญาตให้บวชได้ ดูก่อนพระมารดา อวิชชาและตัณหายังคนให้เกิด จิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสาร เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่ การสมมุติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ ความจริงแล้ว กองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เสื่อมสิ้นไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ท่านพราหมณ์ทั้งสอง เราเคยปฏิเสธกามคุณณโพธิมณฑล ในวันที่เราตรัสรู้ว่า ดูก่อนกาม เราเห็นมูลเหตุของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากความดำริ คำนึงถึงนั่นเอง เราจักไม่ดำริถึงเจ้าอีกด้วยประการฉะนี้ กามเอ่ยเจ้าจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้ ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังธรรมเทศนาเถิด ผู้มีปัญญา พึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามคุณ ละบ่วงแห่งมารเสีย ใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้ง สามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้ ท่านเวรัญชพราหมณ์ ในโลกนี้หรือโลกอื่น เรายังไม่พบบุคคลที่เราควรไหว้ ควรลุกขึ้นต้อนรับ ควรเชื้อเชิญให้นั่งบนอาสนะ ด้วยเป็นผู้มีธรรมเหนือกว่าเรา
เท่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นว่าท่านเป็นผู้ไม่มีรส
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีรส เพราะรสในกามคุณคือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกายเราได้ละแล้ว แต่ไม่ใช่ผู้ไม่มีรสอย่างที่ท่านเข้าใจ
ท่านเป็นผู้ไม่มีสมบัติ ท่านเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ ท่านเป็นผู้ขาดศูนย์ นอกจากนี้เรายังเห็นว่าท่านยังเป็นผู้มักเกลียดอีกด้วย
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีสมบัติหรือโภคะ เพราะสิ่งนั้นคือรูปรสกลิ่นเสียง และสิ่งที่มากระทบกาย ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ คือการไม่ทำบาปไม่ทำชั่วทั้งกายวาจาและใจ เราเป็นผู้กล่าวถึงความขาดสูญแห่งราคะโทสะและโมหะ ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้มักเกลียด กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เราเกลียดบาปอกุศลทั้งปวง แต่มิใช่ผู้มักเกลียดอย่างที่ท่านเข้าใจ
งั้นท่านก็เป็นผู้กำจัด เป็นผู้เผาผลาญ หนำซ้ำท่านยังเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้แสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะโทสะโมหะ และกำจัดบาปอกุศลทั้งมวล เราเป็นผู้เผาผลาญกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ด้วยเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญ เราเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิดเพราะได้ละ ได้ทำให้ไม่มีอีกต่อไป เหล่านี้คือความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่ความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ ดูก่อนท่านเวรัญชพราหมณ์ ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมวินัยนี้จะเศร้าหมองหรือรุ่งเรือง ก็ด้วยบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา หาใช่ด้วยบุคคลภายนอกไม่ เธอจงพิจารณาผู้เป็นคนพาล อันประกอบด้วยธรรมสามประการ คือ กายกรรมที่เป็นโทษ วจีกรรมที่เป็นโทษ มโนกรรมที่เป็นโทษ เธอทั้งหลายได้บวชในธรรมวินัย ที่เรากล่าวไว้โดยชอบแล้ว จงขยันหมั่นเพียรพยายาม เพื่อบรรลุมรรคผลที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง ซึ่งมรรคผลที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง อย่างนี้จึงจะงดงามในธรรมวินัยนี้โดยแท้อีกไม่นานอหิงสกะจะกระทำมาตุฆาต คือฆ่ามารดาของตัวเอง ถือเป็นกรรมหนัก ห้ามมรรคผล ห้ามนิพพาน แต่จอมโจรผู้นี้ไม่ได้มีเจตนาประหารผู้อื่นด้วยความอาฆาตพยาบาท หากแต่กระทำไปด้วยความเขลา ยังสามารถเข้าถึงพระธรรมได้ เราจะต้องช่วยให้อหิงสกะพ้นจากบ่วงแห่งความเขลาและความหลงผิดนี้ เราหยุดแล้ว แต่ท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด
ท่านเป็นบรรพชิตควรพูดแต่คำสัตย์ ในเมื่อท่านยังก้าวเท้าเดินอยู่ เหตุใดจึงบอกว่าหยุดแล้วแต่ข้านั้นหยุดยืนอยู่นี่แล้วทำไมยังบอกว่าไม่หยุด
อหิงสกะ เราหยุดแล้ว คือหยุดฆ่า หยุดเบียดเบียน หยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางทุจริตทุกประการ ตัวท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด เพราะยังไม่หยุดฆ่า ไม่หยุดเบียดเบียน ไม่หยุดแสวงหาในทางที่ผิด ไม่หยุดดำเนินไปในทางทุจริต ในมือของท่านยังถือดาบอยู่เหตุใดท่านจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว อหิงสกะ สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ดาบที่เธอเคยถืออยู่ มาบัดนี้เธอวางลงแล้ว อกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมอง กุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึง ย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใส เบิกบาน เธอจงหมั่นบำเพ็ญกุศล รักษาศีล รักษาใจให้แจ่มใสเบิกบาน อยู่ทุกขณะเถิด พกาพรหม มีความเห็นผิดไป เราจะช่วยให้เห็นความเป็นจริงของสรรพสิ่งทั้งปวง
โอ้ พระพุทธองค์เชิญประทับก่อนเถิด พระพุทธองค์อุตส่าห์เสด็จมาถึงวิมานของเรา มีกิจสำคัญอันใด หรือว่าเพียงมาเยี่ยมเยือนเราเท่านั้น
พกาพรหม เราทราบถึงความคิดความเชื่อของท่าน
ทราบความคิดความเชื่อของเรา เอ๊ะ ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย เราไม่เคยปิดบังความคิดความเชื่อของเราอยู่แล้ว ในเมื่อมันคือความจริงแท้แน่นอน ไม่ว่าสวรรค์โลกหรือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนแต่ยั่งยืนไม่มีวันแปรผันตลอดไป เพราะล้วนแต่เกิดจากอำนาจแห่งเราเป็นผู้เสกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น แม้แต่ผืนดินแผ่นฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาวใดๆไม่มีสิ่งใดในจักรวาลที่เราจะไม่ร่วงรู้หรือซ่อนเร้นหลีกพ้นเราไปได้
ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด อำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ ยาวนานนัก ทำให้เกิดความหลงผิดว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอน ความจริงแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลายนั้น มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัย มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ต้องได้รับผลของกรรมนั้น บัดนี้เราชราภาพอายุล่วงเข้าแปดสิบปีแล้ว ร่างกายของเราทรุดโทรมเปรียบเสมือนเกวียนเก่า ชำรุด ที่ซ่อมแซมดามไว้ด้วยไม้ไผ่ พอให้ใช้งานได้ชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาศัยแต่สมาธิภาวนา พอพยุงค้ำร่างกายให้ดำเนินไปได้ เธอจงอาศัยตนเองเป็นที่พึ่งเถิด สิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้น ไม่มีแล้ว เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีแปดประการคือ หนึ่ง ลมกำเริบ สอง ผู้มีฤทธิ์บันดาล สาม พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระครรภ์ สี่ พระโพธิสัตว์ประสูติ ห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หก พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เจ็ด พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร แปด พระพุทธเจ้าปรินิพพาน บัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้ว ต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจักปรินิพพาน ด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น เหตุใดจึงมาวิงวอนเราถึงสามครั้งล่ะ
พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ผู้ใดเจริญอิทธิบาท ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกัป หรือมากกว่านั้น ก็ย่อมกระทำได้ ข้าพระพุทธองค์ จึงกราบทูลวิงวอนถึงสามครั้ง
อานนท์ เวลาที่ผ่านมาเราแสดงนิมิตโอภาสถึงสิบหกครั้ง คือ ที่กรุงราชคฤห์สิบครั้ง ที่เมืองไผ่สาลีหกครั้ง ในครั้งที่สิบหก เราได้แสดงก่อนปลงอายุสังขารที่บริเวณปาวารเจดีย์เมื่อครู่นี้ ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะห้ามเพียงสองครั้ง และในครั้งที่สามเราจะรับตามคำขอ แต่บัดนี้เราได้รับคำพยามารปลงอายุสังขารแล้ว สิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้ว แล้วจะให้นำกลับคืนมา ย่อมไม่สมควรอย่างยิ่ง อานนท์ สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้นก็ต้องมีดับไปในที่สุด ปรินิพพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้ ผู้มีปัญญา พึงพยายามยกจิตขึ้นจากอาลัยคือกามคุณ ละบ่วงแห่งมารเสีย ใช้สติเป็นขอเหนี่ยวรั้ง สามารถทำตนของตนไว้ในอำนาจได้ สามารถชนะตนเองได้ ดูก่อน จิตนี้ผุดผ่อง แต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้มิได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริง ผู้ไม่ได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิต ส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติดีแล้ว ย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริง อริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิต ปุกุสะ เราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิต ท่านจงกำหนดจิตระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ศีลอันดีงามของตน ทานที่ท่านสละแล้ว และเทวดาที่แตกต่างกันในทาน ศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ ย่อมได้ความเข้าใจในอัตธรรม ได้ความปราโมทย์อันประกอบกับธรรม ได้ความปราโมทย์แล้วปิติก็เกิด ปิติเกิดแล้วกายก็สงบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุข ได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่น อันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบ ถึงความไม่มีทุกข์ถึงกระแสธรรม ผิวกายของเรางามบริสุทธิ์ในสองคราวคือ ในคราวที่จะตรัสรู้ และในคราวที่จะปรินิพพาน จุนทะเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตมื้อสุดท้ายของเรา แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวให้ทราบต่อไป ผู้อื่นจะคิดว่าการถวายอาหารของจุนทะเป็นสาเหตุให้เราต้องดับขันธ์ปรินิพพาน อานนท์ บิณฑบาตทานที่มีอานิสงส์มากมีผลไพศาล มีอยู่สองคราวเท่านั้น คือครั้งแรก เมื่อนางสุชาดาถวาย เราก็ถึงซึ่งการดับกิเลส และอีกครั้งหนึ่ง ที่นายจุนทะถวายนี้ เราก็ถึงซึ่งการดับขันธ์ อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ถ้าใครๆจะว่ากล่าวนายจุนทะ เธอควรพูดให้เขาเข้าใจตามนี้ ถ้านายจุนทะเดือดร้อนใจ เธอพึงกล่าวให้เขาคลายวิตกกังวลเสีย อาหารของนายจุนทะ เป็นอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเรา อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมาย เต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีรธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีรธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด นี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่น เดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้ สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่ง หนึ่ง อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ สอง พุทธคยาในแคว้นมคธสถานที่ที่เราตรัสรู้ สาม ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยานเมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดี ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติ ควบคุมสติสำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลีห้าร้อยชั้น แล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอม ตั้งบนเชิงตะกอนที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเท่ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์แปดประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใส มีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง เธอจงพิจารณาผมขน เล็บฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สุภัททะ เธอจงดำรงเพศบรรพชิต โดยการถืออาหารบิณฑบาต อาศัยผ้าบังสกุลจีวร อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะ รักษาสังขารด้วยยาน้ำมูด ให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งมีเกิดก็ย่อมมีดับสลายลงในที่สุด เธอได้ติดตามเฝ้าปฏิบัติเรามานาน จงอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร จะได้บรรลุอรหันต์ในไม่ช้า